มีคนถามผมว่าเมื่อปี 2543 ที่เป็นโรคถุงลมโป่งพอง และไปอยู่ที่ไต้หวันเนี่ย เขาใช้วิธีรักษายังไงทำให้เราหายได้ ประมาณสักปีกว่าๆผมก็เริ่มดีขึ้น ผมอยากจะสรุปว่าโรคถุงลมโป่งพองเนี่ยก็คือ เป็นการวิเคราะห์จากแพทย์ตะวันตก ที่เขามองว่าในร่างกายเราเนี่ยมันมีจุดอุดตันแล้วทำให้มีเสลดมาพันคอ ปัญหาผมคือผมพูดแล้วผมจะไอ แล้วก็จะร้อนๆเสลดก็เหนียวข้น แล้วพูดก็ไอพูดก็ไอผมเป็นอยู่ตั้ง7 ปี แล้วก็หาหมอตะวันตกหายไงก็หาไม่หาย มองไปข้างๆแม่ตัวเองก็เป็นโรคเหมือนกับโรคอะไรนะเขาเรียกว่าไอแล้วก็มีเสลดเขาเรียกว่าหาหมอจนป่วยจนเสียชีวิตอ่ะนะก็เลยหนีดีกว่าหนีไปดูว่าเป็นกบนอกกะลาไปดูว่าที่อื่นๆเขามีการรักษาอะไรบ้างก็เลยไปดูที่มาเลเซียสิงคโปร์และที่สุดก็ไปอยู่ที่ไต้หวัน10 กว่าปีเนี่ยก็ไปพบการแพทย์แนวหยินหยางร้อนเย็นถ้าเป็นบ้านเราก็เหมือนกับเลือดลมอะไรเป็นต้นถ้าวันนี้จะสรุปก็คือว่าไปหาหมอในแพทย์เชิงตะวันออกเนี่ยเขาจะไม่เน้นให้เรากินยาเขาจะเน้นให้เราขับสารพิษออกจากร่างกาย ตอนที่อยู่เมืองไทยหาหมอแต่หมอฝรั่งก็กินแต่ยาตัวนั้นตัวนี้ฉีดนั่นฉีดนี่จนในที่สุดใช้ยาพ่นแล้วอะหาหมอเซนหลุยอะให้พ่นแล้วก็แสดงว่ามันอาการมันจะไม่ไหวละพอไปอยู่ที่ไต้หวันก็เอาอะไรอะตบขูดดูดจัดสะบัดเจาะไพเราะดนตรีก็กระทำลงไปที่ร่างกายก็คือทิศทางมันก็คือไม่ใช่กินยาเขาแต่เป็นการเอาออกเอาเลือดพิษออกเอากล้ามเนื้อที่ไม่ดีออกด้วยการตบด้วยการขูดด้วยการจัดกระดูกด้วยการตากแดดกลางวันใช้วิธีคิดเชิงจีนเนี่ยแหละทำให้ร่างกายมันอุ่นร้อนขึ้นเหมือนกับตัวเราเนี่ยทั้งกินมังสวิรัติด้วยแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายด้วยทั้งคิดมากด้วยบางส่วนก็คิดจนเครียดเป็นต้นเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเนี่ยมันเหมือนกับมันรัดตึงมากเลยอ่ะแล้วพอไปเจอการตบการเพิ่มอุณหภูมิการกินน้ำขิงร่างกายมันค่อยๆดีขึ้นหรือแม้แต่พลังของปอดที่ปกติมันขับเสลดไม่ออกจริงๆแล้วคือมันไม่มีแรงเพราะมันมีเลือดเสียข้างตกค้างอยู่เขาก็เอาออกให้ทั้งขูดทั้งตบโดยเฉพาะด้านหลังผมเนี่ยโอ้ผมหาหมอประเภทที่ก็เจาะเลือดหรือว่าปั้งเสียเนี่ยเอาเลือดออกเยอะมากเลยทำเรียกว่าแทบจะอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งบางทีไม่ไปหาหมอก็ไปซื้ออุปกรณ์เจาะถ้วยดูดมาเจาะเองหรือว่าให้เพื่อนพระที่อยู่ที่ไต้หวันด้วยกันเจาะให้อาการมันดีขึ้นอย่างรวดเร็วจนเราจับประเด็นได้ว่าอ๋อ ก็แสดงว่าร่างกายเราเนี่ยมันมีพิษร้อนอยู่ในร่างกายสะสม เป็น 10-20 ปีผมบวชตั้ง20 พรรษาก่อนจะไปอยู่ไต้หวันเนี่ยฉะนั้นพอเราเอาพิษร้อนออกจาก เลือดลมออกจากที่เรียกว่าถุงลมออกจาก กล้ามเนื้อที่อุดตันอยู่ที่ปอดเนี่ยมันก็หายใจดีขึ้นจนทุกวันนี้ผมไม่เห็นเป็นกลับไปเป็นอย่างนั้นอีกเลย นั้นจุดนี้เป็นจุดที่ทำให้ผมมั่นใจว่า ในเชิงแพทย์ตะวันตกเนี่ยเขาจะให้กินให้อะไรอะไรเข้าไปเยอะแยะไปหมดเลยกินยาและเดี๋ยวนี้บางคนก็บอกว่ามันไปทำร้ายตับทำร้ายไต กินยาพวกนี้มากๆและยาฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นยาเย็น โรคที่จะตามมากับการกินยาเย็นจัดของแพทย์ตะวันตกก็คือไปล้างตับล้างไตอะไรพวกนี้นะ ไตมีปัญหาก่อนนะ แต่เมื่อผมไม่กินยาตะวันตกเลยร่างกายผมก็ยัง มีสภาพอุ่นร้อนอยู่ตลอดเวลานะ แม้แต่ผมไปถึงขนาด ไปฉีดยาป้องกันโควิดมา4 เข็มเนี่ย บางคนก็บอกว่ามันมีปัญหา ผมก็ยอมรับว่ามีปัญหานะในวันนั้นใครจะไปรู้ล่ะ แต่เมื่อผม จับประเด็นแม่นนะผมก็มากินยาถ่าย ยาถ่ายไม่ใช่ยาถ่ายของตะวันตกนะยาถ่ายของแนวแพทย์แผนไทยแนวแพทย์แผนจีนนี่แหละนะซึ่งมักจะเป็นตัวยาที่เรียกว่ามีลักษณะ เขาเรียกว่าฝาดเปรี้ยวมันไม่ว่าจะเป็น อะไรอะที่ตรีผลาอะไรมะขามป้อมสมอพิเภก สมอแขกอะไรเป็นต้นเนี่ย รวมไปถึงสมุนไพรอะไรก็ได้ที่มีฤทธิ์ฝาดเปรี้ยว ฤทธิ์ฝาดเปรี้ยวมันจะไปจับไขมันอุดตันหลอดเลือด ขับล้างลำไส้เลือดลมผมก็ยังดีอยู่ดูหน้าผมนะอายุจะ70อยู่แล้วเนี่ยนะ ผมก็ยังมีพลังส่วนกลางและผมยังเก่งในเรื่องการฝึกกำลังภายในแนวจีนมีชี่กงอันเนี้ยพวกนี้ต้องคุยกัน อีกช็อตหนึ่งนะ แต่ประเด็นจับให้ชัดก็คือว่าผมจับประเด็นแม่นเรื่องการ ล้างพิษออกจากเลือด เมื่อเราเอาเลือดเสียโดยเฉพาะเลือดข้นเนี่ย คนมักจะบอกว่าโอ๊ย ฉีดยา โควิดเข้าไปแล้วอะไรนะวัคซีนโควิดเข้าไปแล้วทำให้เลือดข้น ก็รู้แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงผมบอกให้เลยนะไปกินยาขับเมือกมันในประเทศไทยมีไม่รู้ตั้งกี่ชนิดกินสินะกินให้มันผอมลงนะขับเมือกมันพวกนี้ลง คุณก็จะหายอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเลยทีเดียวนะผมยืนยันว่าในช่วง 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งที่แทบไม่ยอมจะใส่หน้ากากเลยแล้วผมก็ไปบ่อยไปในที่ที่ชุมชนขึ้นรถเมล์ผมไม่เห็นจะกลัวเลยผมเป็นลูกศิษย์อังตวนเบลแชมซึ่งมองว่าเชื้อโรคเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อม ไม่ได้มองว่าเชื้อโรคเป็นเชื้อโรคเหมือนหลุยส์ปาสเตอร์ อันสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมพูดอะไรที่มันค่อนข้างเข้มข้นนะแต่ประเด็นสำคัญก็คือผมสามารถที่จะทำให้เลือดผมเนี่ย มันเจือจางกว่าคนที่เป็นโรคทำให้ผมเนี่ยไม่เป็นโรค นะผมกินยาขับเมือกมันผมกินมังสวิรัติผมไม่ได้กินอะไรที่มีรสจัดจนเกินไปไม่ได้กินเนื้อสัตว์ นะและร่างกายผมก็หน้าตาก็ยังใสๆด้วยแต่วัยขนาด69แล้วอะนะผมก็ยังหน้าตาดีอะตรงนี้อาจจะยุ่ยี่ขึ้นตามวัยซะหน่อยนะ แต่ผมแข็งแรงนะปวดหลังปวดเอวผมก็มาฝึกชี่กง ไทเก๊กไทจี เดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็ดีขึ้น ไม่มีปัญหาผมก็เอาเข็มมาเจาะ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 ตบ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 มันก็เบานะปวดเข่าปวดเข่าผมก็ตบตบตบหาหมอแนวจีนเนี่ยผมไม่ยอมไปผ่าตัด เข่าข้างละ 200,000 200,000 อะไรเหมือนอย่างที่พี่น้องก็ทำกัน ร่างกายผมก็ยังสามารถที่จะ ดำเนินไปได้นั้นก็ฝากข้อคิดไปนะผมพูดไปหลายประเด็นมากสรุปจบตอนที่ว่า แพทย์ตะวันตกจะเน้นที่ตัวกินเข้ากินเข้าเติมเข้าไปนะแต่ความจริงมันแค่ไปยับยั้ง และบางทีมันไปทำลายอวัยวะภายในด้วยแต่แพทย์ตะวันออกมันจะกินเข้าไปเพื่อขับล้างออก นะอย่างทางจีนเขาเรียกว่าปู่ ถ้าแพทย์แผนจีนเขาเรียกว่าเซี่ยเซี่ยคือขับออกงั้นผมเนี่ยจับประเด็นแม่นนะผมระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย เอาออกนะอย่างเช่นเนี่ยผมมีความสามารถในการเอาเข็มเจาะดูดเลือดคนออกเนี่ย ใครที่มีปัญหาเรื่องปอดมีปัญหาเรื่องเสลดเนี่ยนะต้องมาอยู่ในมือผมเนี่ยนะ ผมเจาะเลือด100 ครั้งเนี่ยให้มันรู้ไปมันจะไม่หายให้มันรู้ไปนะ ก็ผมหายไง ผมอยู่กับแพทย์แผนจีนอยู่ไม่ต่ำกว่า10 ปีตัวเองก็ทำเองซ่อมเองรักษาตัวเองนะ นี่คือจุดที่ผมมั่นใจตัวเองเลยว่า เมื่อผมสามารถรักษาตัวเองได้ผมมีประสบการณ์ตรง แล้วผมก็รักษาคนรอบตัวมานะไม่ถ้วนนะเพียงแต่ผมไม่ได้เปิดตัวเป็นหมอไม่ได้ตั้งคลินิก ผมรักษาฟรีคนอื่นก็อาจจะให้ ซองแดงให้อะไรพอเป็นของแถมนิดๆหน่อยๆก็แค่นั้นนะ เพราะเราไม่มีใบประกาศเราไม่เปิดคลินิกเรา เป็นหมอพื้นบ้านหมอเท้าเปล่าหมอที่ไม่มีใบไม่เปิดคลินิกไม่รักษาคนเพราะเห็นแต่เงินเราเรื่องเน้นเรื่องคุณธรรม ผมก็ดำเนินชีวิตมาได้จนถึงทุกวันนี้นะครับนั้นก็อยากจะตอบคำถามสำหรับคนที่ถามว่าเอ๊ะทำไม ตอนที่ออกจากเมืองไทยเนี่ยดูอาการหนักมากเลยผมพูดสมัยก่อนยังเป็นพระนะเทศไอตลอดเลย เดี๋ยวนี้ไม่มีเลยนะผม ไปดูเด็กยุคตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้มาผมออกช่อง YouTube 5 ช่องเนี่ยนะมีคนดูมากกว่า2 ล้านวิวแล้วอะนะ เชิญเลยครับไปดู สรุปนะครับ เอาเลือดตัวเองออกนะเอาเลือดตัวเองออกจะใช้วิธีตบขูด กล้ามเนื้อหรือใช้วิธีเอาเข็มเจาะดูดออกเลยก็ได้นะ ผมเนี่ยลูกศิษย์ฮัวโตเลยนะลูกศิษย์ หมอที่เก่งที่สุดในประเทศจีนเลยนะผมไปจับประเด็น ไปฟังแล้วแนวคิดอยู่ที่ตรงไหนก็คือชำระเลือดออกนะไปดูเมืองไทยก็มีแนวเรื่อง ล้างพิษตับเขาก็ให้ ล้างลำไส้แล้วก็หยุดกินข้าวนะ กินน้ำมันมะกอกอะไรพวกนี้ถ้าเราทำพอเหมาะนะมันไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมันกลับจะขับพวกเมือกมันออกจากร่างกายเราได้ดีมากเลย ทำไมไม่ทำนี่เป็นของดีจากเมืองไทยนะครับ ที่คนไทยเนี่ยสามารถที่ประยุกต์ของประเทศไหนเขาคิดไม่รู้แต่คนไทยเอามาใช้แล้วเป็นประโยชน์แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่เป็น ประจักษ์พยานว่า ไว้ขนาดนี้แล้วผมไม่มีโรคภัยอะไรเขาเลยนะ ผมก็แค่ปวดๆเมื่อยๆอะไรเขาหน่อยเดี๋ยวผมก็หาย เดี๋ยวผมก็ไปเที่ยวเดี๋ยวผมก็ไปจีนเดี๋ยวผมก็ไปไต้หวันเดี๋ยวผมก็ไปที่นั่นที่นี่ แล้วผมก็กลับมานั่งคุยกับท่านอีกเช่นวันนี้สวัสดีครับ